เมืองบูฮานสีเทพของไทยอายุกว่า1,700ปีถึกประกาศให้เป็นมรดโกโลกแล้วโดยองค์การยูเนสโกส่วนค้นกัมปูเจแห่น้ำตาตกเพาะสีเทพเก่าแก่กว่านาคอนวัดแถมมีบูฮานสถานอีกหาซิบกว่าจุดที่ว่าจะทำการคุดค้นอีกในอนาคตโดยในวันที่19เดือนกันยาปี2 0 2 3 ก็เป็นอีกมือหนึ่งที่ว่ามีการประสุมเพื่อขึ้นทะเบียนมรดโกโลกขององค์การยูเนสโกโดยในนั้นเมืองบูฮานสีเทพของไทยก็ได้ถือบรรจุเป็นมรดโกโลกซึ่งใส้เวลาประกาศบอถึงหาหน้าที่ก็ไล่แล้วโดยที่บอมีไพรขัดขานจักคนเลย ประวัติศาสตร์ไทยนาม่ไล่เกิดขึ้นแล้วหลังจากที่ ESCO, ยูเนสโกไลทำการหับห้องการขึ้นทะเบียนเมืองบูฮันซีเทพเป็นมรดโกโลกส่งผลให้เมืองบูฮันซีเทพกลายเป็นแหล่งมรดกโลกอันดับที่เจ็ของประเทศไทยและเป็นแหล่งมรดกโลกทั้งวัฒนธรรมแห่งที่สี่ของไทยโดยเมืองบูฮันซีเทพตั้งอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ของไทย ไล่ไกลเป็นมรดโกโลกทางวัฒนธรรมในปี2 0 1 3าหลังจากทีไทยไล่ห่างหายไปจากการเป็นประเทศที่มีบูฮันสถานที่ได้หับการขึ้นทาเบียนเป็นมรดกโลก,โลกทางวัฒนธรรมมาลนถึง31ปีโดยข้างลาสุดเกิดขึ้นในปี1,992ซึ่งก็คือแรงบูฮันคาดีบ้านเซียง จังหวัดอุรานธานีที่ไล่หาบการขึ้นทาบียนเป็นมอดรกโลกทางวัฒนธรรมแห่งที่สของไทยโดยในระหว่างการประชุมคณะกรรมการมอดโลกโลกสมัยสามัญครั้งที่40หประจำปี2 0 2 3อยู่ที่กรุงริยาดราชนาจักรซาอุดีอาระเบียประจำวันที่19เดือนกันยาปี2003 คณะกรรมการมอลาโลกลโลกไหลลงมาตีหับห้องหาเมืองบูฮานซีเทปไล่หลับการบรรจุคืนทเบียนเป็นมอลาโลกโลกทางวัฒนธรรมแห่งลาสุดของประเทศไทย โดยเมืองบูฮันสีเทพหรืออุทายานประวัติศาสตร์ซีเทพตั้งอยู่เท่งทีหา้าบลุมห้างจากแม่น้ำปาซักไปทางทิศตะเวนออกประมาณ4กิโลเมตรนอกจากนี้ยังปรากฏเห็นบูฮันสถานนอกเขตเมืองสีเทพอาทีเซนปางลือสีเขาข้างนอกแหล่งน้ำและบูฮันสถานที่ยังบ่ดได้สำรวจอีกจำนวนหลาย จากการสำรวจของนักบูฮาันนาคดีเมืองบูฮันสีเทพเป็นทีตั้งของซุมซนยุกกรประวัติศาสตร์ตอนปลายที่จะเดินหุงเฮืองในลุมแม่้ำลบบุดีหาป่าซักเมื่อ1,700ปีก่อนโดยองค์การยูเนสโกไล่ให้เหตุผลสำคัญไว้สมประการในการขึ้นทะเบียนเมืองบูฮันสีเทพเป็นมดรดกโลกว่า ประการที่หนึ่งสีเทพเป็นเมืองที่มีความไล่เปียบล่านทำเลผู้มีศาสตร์และไส้ที่ดินไล่าย,ย่างสั้นสลัดจนสวยเพิ่มการเติบโตอย่างหมันคงของการค่าและวัฒนธรรมประการที่สองเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมและาศาสนาที่หลากหลายมีการหาและลทายทอดความเสื่อจากสองวัฒนธรรมใหญ่คือ พุทธศา,าสนานิกายเทรวานแบบทาวาลวาดีกับศาสนาฮินดูและพุทธายานจนเหตุให้เกิดสิ่งก่อสางทั้งวัฒนธรรมที่หลากหลายและโดดเด่นประการที่สามมีความคิดสางสรรค์และงานศินปาทีีเป็นเอกลักษณ์โดยนักบูฮานนาคาดีซาวฝรั่ง ยืนยันว่าศิลปะของเมืองบูฮานสีเทพมีความโดดเด่นแตกต่างไปจากปฏิมาก,กรรมของคอมบูฮานทั้งวิธีการแกะสลักและลักษณะสัญลักษณ์ต่างๆสิ่งนี้สะท้อนถึงภูมิปัญญาและความโดดเด่นของซุมซนโดยในเขตเมืองบูฮานสีเทพแม่นเป็นเมืองบูฮานพันปีที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่กว่า 2 8 8 9้าไฮและแบง่งออกเป็นสองส่วนที่เชื่อมกันคือเมืองส่วนในมี1300หนึ่งพา้ไฮและเมืองส่วนนอกมีห5 8 9ห้า้าไฮมีลักษณะเป็นเมืองที่มีกำแพงอ้อมหอบและมีคู่นำอ้อมหอบตามแบบเมืองบูฮันสมัยทาวาลาวดีมีซานำและบูฮันสถาน กระจายอยู่ทั้งสองส่วนซึ่งจากการคุดค้นพบว่าสะพพอส่วนด้านในมีซาน้ำและน้องนำกระจายอยู่กว่าเจ็ดสิบบ่อและมีห้องห้อยของบูฮันสถานที่ยังบทันใดมีการคุดกว่า48แห่งห่างออกไปทางทิศเวนตกของเมืองบูฮันสีเทพปรากฏเห็นผู้เขาทามอลาด ที่เป็นไปตามขาตีความเสือผู้เขาซักซิธของเมืองสีเทพและพบหลักฐานสลักพาพุทธหูบอยู่เท่งยอดเขาแห่งนี้จากหลักฐานทางบูฮาันนาคดีพบว่าเมืองสีเทพมีการอยู่อาศัยของมนุษย์อย่างต่อเนื่อง มาตั้งแต่ยุก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายดอประมาณ1,700ปีก่อนต่อเนื่องมาจนถึงสมัยทาวาลาวาดีและล่มสลายไปในตอนพุทธศตวรรษที่18โดยอุทยานประวัติศาสตร์ซีเทรดอเมืองบูฮานซีเทพ ปัจจุบันได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเสชิงประวัติศาสตร์ที่คาดว่ามีอายุบอ่อตำกว 1, ่หาร5 0ยปีมีห้องห้อยบูฮานสถานที่ยังคงหลงเหลือมาจนถึงปัจจุบันโดยเมืองบูฮานสีเทพอ, 1, อายุ1,700ปีบ่อไล่เก่าแก่ทีสุดในยานนี้แต่เป็นเมืองที่อยู่ทับซ้อนกันมาหลายยุคสมัย จนมีอายุลนและอาจจะใหญ่เป็นดารับคิงลอมในยุคสมัยนั้นแต่ถาออกนอกเมืองสีเทพไปในลัสมี100กิโลเมตรเฮาจะเจอซุ้มซ้นและลุ้มคุดค้นที่ตรวจค่าแล้วว่ามีอายุ2,000 0หา3,000ปีสองจังหวัดเพื่อนบ้านของจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่คนไทยมองขามก็คือนครสวรรค์และโลบบุรีโดยซัพพอร์จังหวัดนครสวรรค์ไล่มีการเจอแรงทาวารลาวดีเกือบทั้งจังหวัดเวลาเห่านั่งรถไฟจากลบบุรีไปนครสวรรค์สองขางท่างคือซุ่มซนทาวารลาวดีแทบทั้งนั้นหลังสถานีรถไฟบางแห่งก็เป็นซุ่มซนทาวารลาวดีบูฮาน เก่าแกกัวซีเทพหลายเพียงแต่บ่อไรเป็นเมืองใหญ่แบบซีเทพโดยเมืองบูฮันซีเทพในอนาคตไทยจะทำการคุดค้นตืมอีกพอเสือว่ายังมีบูฮันสถานอีกหลายจุดที่เสื่องวล้ลุมใต้ดินในเขตเมืองบูฮันซีเทพลังที่ผูใช้ติ๊กตอกท่านหนึ่งไล่ห้ขอมูลว่า เดี๋ยวจําภาพนี้ไว้นะครับนะเมื่อก่อนก็จะเป็นภูเขาเนาะนะเดี๋ยวผมให้ดูอีกสถานที่หนึ่งห่างจากจุดนี้ประมาณประมาณห้าห้ากิโลนะประมาณห้ากิโลห้าถึงหกกิโลเมตรนะครับห่างจากจุดนี้นะแต่อยู่ในละแวกเดียวกันนี่แหละนะครับนะอยู่ในละแวกเดียวกันอยู่ในละแวกอุทยานประวัติศาสตร์สีเทพนะครับนะเดี๋ยวให้ดูอีกจุดหนึ่งที่ยังไม่ได้ขุดนะครับยังมีปัจจุบันนี้ยังมีจุดหนึ่งนะผมไม่รู้ว่า จะเป็นแบบนี้ไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะจุดนี้นะครับผมเพิ่งไปมาวันนี้นะนี่นะครับนี่เลยปลาปลาแบบว่าทุบชุ่มเลยนะครับจะเป็นจะเป็นต้นไม้ขึ้นแบบนี้เป็นภูเขาเลยนะภูเขาเล็กๆเลยเดี๋ยวผมซูมเข้าไปเห็นไหมเป็นภูเขาเล็กๆเลยด้านข้างจะเป็นไร่ชาวบ้านนะครับนี่อันนี้จะเป็นสำนักสงฆ์มาตั้งนะครับนะอันนี้ก็อนาคตอาจจะบูรณะนะเดี๋ยวผมให้ดูว่าวิดีโอที่ผมไปมานะครับเป็นยังไงนะครับอ่านี่ นะครับเดี๋ยวผมเบาเสียงก่อนนะครับอันนี้ผมขึ้นไปด้านบนนะนะครับอ่ะเดี๋ยวไปให้ดูขึ้นไปด้านบนนะครับจะเป็นแบบไหนนะครับมีหินศิลาแรงเต็มเลยนะครับ <นะ S 2> เพราะว่าตรงนี้ทางอุทยานประวัติศาสตร์สีเทพเนี่ยเขาก็อ่ามาสำรวจเนาะตรงนี้นะเขามาสำรวจว่าตรงนี้ยก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนเขาข้างนอกเลยนะครับอ่าอันนี้ผมไปมาเดี๋ยวนะผมจ้องจุดจุดให้ชมแต่ละจุดนี่เห็นไหมหินศิลาแรงนะครับเหมือนเขาข้างนอกเลย หินนะครับนี่เห็นไหมหินเต็มเลยหินศิลาแรงอันนี้เขาเขามาตั้งกันเองนี่เห็นไหมหินศิลาแรงนะครับล้อมรอบเต็มภูเขาเลยนะครับเต็มอันนี้เลยผมว่าถ้าขุดโบราณออกมาน่าจะคล้ายๆกับเขาข้างนอกเลยเดี๋ยวดูนี่เห็นไหมเต็มตามพื้นไปหมดเลยนะครับอ่านี่เดี๋ยวถ้าให้ดูวิดีโอมันจะภาพมาสะดุดนะครับเห็นไหมให้ดูเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะครับผมเลื่อนให้ดูนะครับเดี๋ยวเลื่อนให้ดูนะครับ ดูตอนนี้นะครับเห็นไหมเป็นภูเขาลงไปเลยนะครับสูงไหมดูไกลๆไม่ค่อยสูงนะแต่ดูมายืนตรงนี้ดูเฮ้ยมันก็สูงอยู่นะนะครับอ่าตรงนี้จะเป็นหลุมนะตรงนี้จะเป็นหลุมนิดหนึ่งนะครับอาจจะบูรณะนะอนาคตผมว่าน่าจะอาจจะบูรณะนะครับอนาคตนะครับอ่านี่อาจจะบูรณะนะครับในอนาคตจะคล้ายๆกับอ่านี่ไหม เป็นเดินลงไปเลยจะคล้ายๆแบบนี้เลยเมื่อก่อนก็เป็นแบบนี้แหละนะครับคล้ายๆกับเขาข้างนอกเลยนะครับขุดออกมาอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะขุดออกมาอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ใครจะรู้คล้ายๆกันเลยนะครับอ่ามีจุดใหม่จุดใหม่นะครับอนาคตผมว่าขุดแน่นอนผมว่าต้องมีบูรณะแน่นอนอนาคตนะครับจุดๆนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับ อันนั่นก็เป็นเรื่องเล่าทั้งหมดที่ว่าแอดมินเลยรวบรวมและนำมาอ่านสุท่านฟังทุกท่านคิดเห็นแนลล่วไรคอมเมนต์บอกกันได้ขอขอบใจเมื่อทุกท่านที่เขามาเบ่งแล้วเฮามาเจอกันใหม่ในคลิปนะ